สวัสดีครับพี่ๆนะนะสายตกหมึกทุกท่านครับ อยู่กับผมในช่องตกหมึกหาเพื่อนโมนะครับ วันนี้ผมก็ออกมาตกหมึกชายฝั่งครับ วันนี้ผมจะใช้เลย ขนาดโยเป็นโยเบอร์ หนึ่งจุดแปด นะครับ ของค่ายแจ็คเวย์ครับ วันนี้น้ำใสครับ ผมจะใช้สีเป็นสีลูกปลาครับ สีน้ำเงินนะครับ เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า วันนี้ผมจะ ออกหมายไปแล้วได้กี่แต้มครับ อือหือดูดู น้ำดำ กินโหดมากตัวนี้ โอ้โห จับ <laughs> กล้องตัดเฉย นี่ อุ้ย อือหือ แม่งพ่นหมึกใส่ จับโยแจ็คเวหนึ่งจุดแปดครับ นี่ เป็นไง อืม สายใช้ฝั่งครับ ชอบแน่ครับ กับโยหนึ่งจุดแปดครับ อ้าว กินง่ายเกินแบบเนี้ย มาแล้ว หมึกหอมครับ หมึกหอม จับโยหนึ่งจุดแปดครับ สีลายลูกปลาเช่นเคยครับ อื้อหือ ใช้ฝั่งครับ ไว้ใจได้เลยครับ ขนาด หนึ่งจุดแปด นี่เป็นไง ปึ๊บ ไซส์กำลังดีครับ ลวกจิ้มครับแบบนี้ มาครับ ไป ไปหาแต้มต่อไปดีกว่า หวังว่าคลิปคลิปนี้นี่ จะโดนแบบหมึกแบบ ไซส์สักฝ่ามือก็ได้ครับ ไม่หวังอะไรมากครับ คลิปคลิปนี้ ขอโดนไซส์ประมาณสักฝ่ามือ เพราะช่วงนี้ทั้งลมทั้งคลื่นก็ ออกจะแรงหน่อยครับ วันนี้จะใช้โย สีลายลูกปลาเป็นสีเดียวเลยครับขนาดเดียวเลยครับ หนึ่งจุดแปด ครับ คิดว่าสีนี้นี่น่ากินดีครับ อุ้ยโอ้โหตกใจซัดหินแล้ว มาแล้วครับอันนี้เป็นแต้มที่สามครับ กล้องไม่รู้เป็นไรครับโอ้ติดติดดับดับครับโอ้ยปวดกระบาลครับ อยู่ ไซส์ประมาณนี้ครับ ปวดกระบาลกับกล้องมากเลยติดติดดับดับเซ็งเลยผม โอเคครับนี่เป็นไงเดี๋ยวเราไปตกกันต่อกันเลยดีกว่าครับ เซ็งกับกล้องเลยครับตอนนี้ แม่ อด พลาดช็อตแบบ กำลังแบบสู้หมึกเลย กล้องมันติดติดดับดับ ถึงคราวต้อง ซื้อตัวใหม่แล้วครับ จะมีผู้ใหญ่ใจดี ที่ไหนบ้างไหมครับสปอนเซอร์ กล้องให้ผมสักนิดนึงครับ <laughs>